ผมกำพลเพชรเกษมนะครับ ชื่อเล่นชื่อเอกนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งและเจ้าของของบริษัทไทยพริ้นอินดัสตรี้นะครับ เป็นโรงพิมพ์ฉลากสินค้าและกล่องบรรจุภัณฑ์ครับ สมมุตินะครับ เราเดินไปตลาดตลาดหนึ่งนะครับ น้ำเปล่าขวดหนึ่งที่ว่ามีฉลากสินค้ากับน้ำเปล่าขวดหนึ่งที่ไม่มีฉลากสินค้าไม่มีอย.ถ้าท่านเลือกในราคาที่เท่ากัน ท่านจะเลือกซื้อน้ำขวดไหนครับ อันนี้ผมทิ้งไว้เป็นคำถามนะครับ เช่นเดียวกันครับ น้ำส้มครับ ใส่ขวดกับที่ไม่มีฉลากสินค้ากับน้ำส้มที่มีฉลากสินค้าและมีอย.ถ้าราคาใกล้เคียงกัน ท่านจะเลือกซื้อน้ำส้มขวดไหนครับ เห็นไหมครับ นี่คือพลังของแบรนด์ครับ พลังของฉลากสินค้า พลังของกล่องบรรจุภัณฑ์ พิซซ่าหรือแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ว่าวางขายใส่ถุงพลาสติกใสๆกับใส่กล่อง แล้วก็มีการพิมพ์โลโก้ลงไป ในราคาที่ไม่แตกต่างกันมาก ท่านว่าลูกค้าจะเลือกซื้ออันไหนครับ อันนี้แหละครับ มันสามารถสร้างเพิ่มมูลค่าให้สินค้าได้ และสร้างภาพจำและทำให้เกิดการซื้อซ้ำ